สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ เรื่องแรกครับก็ช่วงนี้ กระแสออกมาเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดเนี่ยโทมัสทูเคิลครับผู้จัดการทีมของ chelsea เนี่ย โดนจับโยงกับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จับโยงได้อย่างไรนะฮะในมุมมองของเจมี่คาแรเกอร์นะครับที่มีการแนะนำแล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไมแมนยูควรที่จะไปดึงโทมัสทูเคิลหรือ มีโอกาสได้นะครับเหตุผลเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันแล้วก็ มีกระแสข่าวเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ อ่ะทีนี้มาเริ่มกันนะครับบทวิเคราะห์ของเจมี่คาร์เกอร์ที่ได้มองถึงเรื่องนี้นะครับ เขาเนี่ยมีการแนะนำว่า Manchester United เนี่ยควรเสนอโอกาสการคุมทัพ แล้วก็ควรที่จะดำเนินการแบบรวดเร็ว ทุ่มงบประมาณให้มากที่สุดครับต้องวิ่งเข้าหา ผู้จัดการทีมของ chelsea อย่างโทมัสทูเคิลนะครับ ไม่ว่าข้อเสนอนั้นเนี่ยจะเป็นในราคาเท่าไหร่หรือว่าเป็นข้อเสนอที่ ไม่คาดคิดแล้วกันเออ อาจจะเป็นในช่วงหลังจากจบซีซั่นแหละน่าจะเป็น ข้อเสนอที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับเราทราบกันดีว่า chelsea เจออะไรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่โทมัสทูเคิลเนี่ยจะย้ายออกจาก chelsea อยู่แล้วนะครับ มันไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนหรอกครับที่อยากทำงานท่ามกลางความไม่ชัดเจนของทางสโมสรนะครับ ถ้าเขาเนี่ยมีโอกาสย้ายไปสโมสรอย่างแมนยูเนี่ยเขาต้องคว้ามันไว้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งทาง Manchester United เนี่ยสามารถมอบความมั่นคงนะครับแล้วก็แรงสนับสนุนในการทำทีมให้กับโทมัสทูเคิลได้นะครับ มันจะดูเหมือนกับการฉกฉวยประโยชน์จากช่วงวิกฤตของ chelsea ครับมันก็อาจจะมองแบบนั้นก็ได้แต่จากมุมมองของทั้งยูไนเต็ดแล้วก็โทมัสทูเคิลเนี่ย ยิ่งคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับนะ ซึ่งแมนยูเนี่ยควรที่จะไปหาโค้ชระดับนี้แหละระดับท็อปของโลกซึ่งโทมัสทูเคิลเนี่ยเป็นโค้ชยอดเยี่ยมนะเป็นการการันตีจาก หลายๆสื่อหลายๆสถาบันมาก นี่คือโค้ชในยุคปัจจุบันที่ติดท็อปอะโค้ชผู้จัดการทีมที่มีความยอดเยี่ยมมีโปรไฟล์ที่ดีเป็นตัวท็อปอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ นี่คือมุมมองของทางเจมี่คาร์เกอร์นะครับที่ได้มีการแนะนำแมนยูว่าฉกฉวยโอกาสครั้งนี้ครับ ไปทาบทามโทมัสทูเคิลของ chelsea มาซะเพราะว่าสถานการณ์ของทีมเนี่ยมันไม่ชัดเจน ทำให้มีโอกาสที่จะโยกมาคุมแมนยูเหมือนกัน หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อีกกระแสหนึ่งเนี่ยเทเลกราฟครับก็ได้มีการเคาะกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าตอนเนี้ย แมนยูก็มีโอกาสที่จะไปติดต่อโทมัสทูเคิลเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นว่าบ่อนพนันแบบถูกกฎหมายเนี่ยนะครับของที่อังกฤษนะก็ได้มีการทำตัวเต็งว่าตอนนี้โทมัสทูเคิลเนี่ยโดนดันขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสโยกมาคุมแมนยูเหมือนกันนะครับ ซึ่งว่ากันว่าแมนยูเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีการติดต่อเอเย่นของโทมัสทูเคิลไปแล้วเหมือนกันนะฮะนี่ก็คือข่าว gossip ที่มีการสมทบหรือว่ามีการเพิ่มข้อมูลกับสิ่งที่เจมี่คาร์ราเกอร์เนี่ยมีการวิเคราะห์ออกมานะครับก็ นี่คือเรื่องราวของโทมัสทูเคิลที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทาง Manchester United เรานะครับในช่วงวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ที่มีการรวบรวมกันมานะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นข่าว gossip ไปเฉยนะครับแล้วก็เป็นบทวิเคราะห์ของคาแรคเกอร์ที่เขาวิเคราะห์กันออกมา เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ ส่วนสกายสปอร์ตเนี่ยได้มีการเคาะประเด็นเรื่องของเอริกเทนฮากเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้เราทราบกันดีว่าแมนยูให้ความสนใจเอริกเทนฮากเช่นเดียวกันด้วยเป็นตัวเต็งแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการติดต่ออย่างเป็นทางการกับทางอาแจ็คแล้วก็ตัวของเทนฮากนั่นเองนะครับ แต่ว่าเทนฮากเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากมารับงานที่แมนยูนะในช่วงซีซั่นหน้ามีความกระตือรือร้น มีความชอบที่จะ หาความท้าทายอะไรใหม่ๆแล้วก็แมนยูอาจจะเป็นปลายทางต่อไป ของทางเทนฮากก็ได้นะครับนี่คือความเข้าใจนะที่เทนฮากวางแผนละปลายทางซีซั่นหน้าต้องเป็นแมนยูแต่ว่า ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันต้องรอหลังจากจบซีซั่นถึงจะมีการเริ่มพูดคุยกันนะครับหรือว่าใกล้ๆจบซีซั่นนั่นแหละ ส่วนเรื่องของปอล ป็อกบาเนี่ยนะครับมีหลายๆกระแสออกมาจากฝั่งอิตาลีแล้วก็ฝั่งอังกฤษนะครับ มาที่ฝั่งอิตาลีกันก่อนนะครับตุตโตสปอร์ตครับมีการเล่นข่าว gossip กันออกมาว่ายูเวนตุสเนี่ยกำลังตัดสินใจเลือกการต่อสัญญาหรือว่าการมอบสัญญาค่าเหนื่อยสูงให้กับดิบาร่าหรือว่าปอล ป็อกบานะครับ ซึ่งดิบาร่าเนี่ย คือตอนนี้ยูเว่กำลังเจรจานะครับแล้วก็การเจรจาเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าเหนื่อยค่าออปชั่นค่าโบนัสต่างๆทำให้ตกลงกันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้นะครับ ทางยูเวนตุสเนี่ยก็เตรียมที่จะเปลี่ยนเป้าหมายเอาเงินก้อนโตค่าเหนื่อยก้อนโตเนี่ยไปให้ปอกบาแทนนะครับที่กำลังจะหมดสัญญากับทางแมนยูแล้วก็พร้อมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับ ยูเว่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมปลายทางของป็อกบาเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอดีตต้นสังกัดด้วยนะฮะ แต่ผมมองว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะรั้งทั้งดิบาร่าอยู่กับทีมต่อไปได้ป็อกบาก็ดึงได้เหมือนกันเออไม่ต้องมีใครย้ายนะฮะไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยนะครับก็เล่นคู่กันไปเลยซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะในมุมมองผมนะครับก็รอติดตามกันนะฮะนี่คือกระแสจากฝั่งอิตาลี ส่วนฝั่งอังกฤษอย่างสกายปอร์ตเนี่ยนะครับ มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าป็อกบากับแมนยูเนี่ยจริงๆมีการคุยกันมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับหลายปีแล้วนะครับหลายเดือนแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยยังไม่ได้มีการตอบรับจากนักเตะนะครับเจรจากันมานานแล้วพูดง่ายๆนะครับในขณะนี้นักเตะก็ยังไม่ได้แบบมีการตกลงอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับแล้วก็มีการลังเลนะครับมีการคิดเยอะอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งหลังจากที่รอบก่อนเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จครับตอนนี้แมนยูก็ไม่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมเลยนะครับป็อกบาเองก็จะรอจนถึงหลังจากจบซีซั่นหรือว่าเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะมีการตัดสินใจเป็นขั้นตอนสุดท้ายว่าจะเอาอย่างไรนะครับโอกาสของเขาทางเลือกของเขาเนี่ยเปิดกว้างมากนะครับ ทั้งเรื่องของการย้ายแล้วก็การที่จะต่อสัญญากับแมนยูนะครับ ทางแมนยูทางป็อกบาเนี่ยก็เหมือนกับกำลังเล่นเกมมันอยู่อะป็อกบาก็รอข้อเสนอจากแมนยูว่าจะมีข้อเสนอที่ดีที่สุดซึ่งทางแมนยูเองก็กำลังนั่งวิเคราะห์อยู่ว่า จะทำอย่างไรให้ป็อกบาเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปได้ข้อเสนอเม็ดเงินขนาดไหนออปชั่นขนาดไหนสัญญาขนาดไหนสัญญาต้องมีอะไรบ้างให้กับป็อกบาเป็นการโน้มน้าวให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปนะครับ ในขณะที่ฝั่งของตัวแทนของป็อกบาเนี่ยยังคงเจรจากับหลายๆสโมสรนะครับรวมถึงเรอัล มาดริด เปแอสเชนะครับที่ มีโอกาสทำเรื่องการย้ายป็อกบาแบบฟรีๆได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับรวมทั้งยูเว่ด้วยแล้วกันอย่างที่ผมให้ข่าวไปเมื่อข่าวที่ผ่านมาหรือว่าหลายๆสื่อมีการยกสามทีมเนี่ยเป็นตัวเต็งตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็ นี่คือความเคลื่อนไหวของป็อกบาที่เอามาฝากกันนะครับอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรก็อีกไม่กี่เดือนก็น่าจะได้รับคำตอบแล้วแหละนะครับ ส่วนเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับในมุมมองของไมเคิลคาร์ลิกนะครับอดีตโค้ชของแมนยูแล้วก็เป็นตำนานนักเตะของแมนยูด้วยเนี่ยนะฮะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกเสียดายครับที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับทางสโมสรแมนยูมากเท่าที่ควรนะครับ ซึ่ง นักเตะรายนี้นะครับคาริกบอกว่าเป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากเป็นสุดยอดนักเตะนะครับ บางทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องตลกอยู่แล้วนะครับบางครั้งนะเพราะว่าในโลกของฟุตบอลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบนี้แหละก็คือมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เราคิดกันเอาไว้นะฮะเราอาจจะคิดว่าเราต้องได้รับโอกาสแต่ว่าพอถึงเวลาย้ายมาปุ๊บก็นั่งเป็นตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวไปเล่นกับเอเวอร์ตันแล้วแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอเป็นส่วนสำคัญในแผนการนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดด้วยนะครับก็ถือว่าร่วมยินดีกับดอนนี่ฟานเดอร์เบคแต่ว่าเสียดายจริงๆที่แมนยูไม่ค่อยให้โอกาสนักเตะรายนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของเดียโกดัลโลเนี่ยนะครับก็โยงมาในเรื่องของการต่อสัญญานะครับ มีรายงานจากทีมทอล์คครับรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะนัดเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเดียโกดาโลนะครับในเร็วๆนี้เพราะว่าเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ต้องรีบเร่งนะครับถ้าเกิดไม่รีบเร่งดาโลมีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงซัมเมอร์นะครับ นักเตะเองเนี่ยก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบเรื่อยๆหลังจากที่ราฟ รังนิกเข้ามานะครับทำได้ดีนะในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ perfect นะแต่ว่าก็พอที่จะไปได้นะครับประมาณนั้นแล้วก็ดูที่จะโดดเด่นกว่าวันบิซากาด้วยนะครับทำให้แมนยูก็เปลี่ยนใจจากตอนแรกเตรียมปล่อยเตรียมขายขาดกลับเป็นว่าเตรียมใช้งานเองซะเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดเจรจาไม่ได้ไม่ลงตัวนะครับก็อาจจะทำให้ดาโลย้ายออกจากทีมนะครับไปลีกอิตาลีอีกครั้งซึ่งตอนนี้มีข่าวกับทางโรม่าที่ให้ความสนใจอยู่นะครับไปอยู่กับลูกพี่เก่าอย่างโชเซ่มินโยนะครับที่รอการซื้อตัวอยู่นะครับ สิ่งสำคัญเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่เนี่ยผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ค่าเหนื่อยนะผมว่ามันอยู่ที่การการันตีโอกาสการลงสนามของดาโลนั่นเองนะครับถ้าเกิดแมนยูใส่ออปชั่นการลงสนาม แบบ สม่ำเสมอให้กับนักเตะรายนี้ได้ผมว่ามีโอกาสที่อยู่กับทีมต่อไปแต่ถ้าเกิดไม่สามารถการันตีให้ได้ก็มีโอกาสย้ายอย่างที่บอกกันไปอีกทางเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ